ในประเด็นต่อมานะครับนักเรียนที่เราจะมาเรียนรู้กันนั่นก็คือเรื่องของการใช้ศูนย์เป็นตัวยึดตำแหน่งนะครับ หรือ using zero as a placeholder นะครับ ในคำอธิบายเขาก็บอกว่า zero นะครับหรือศูนย์เนี่ย is used as a placeholder in a number zero หรือศูนย์เนี่ยนะครับ ก็จะถูกใช้เป็นตัวยึดตำแหน่งในจำนวนนะครับ so that the non-zero digits in the number can be positioned in the correct places. ดังนั้นเอง ตัวเลขนะครับที่ไม่ใช่ศูนย์ในจำนวนเนี่ยก็จะสามารถอยู่ในตำแหน่งของมันอย่างถูกต้อง หมายความว่าอะไรครับ ลองดูตัวอย่างนี้นะครับ 123,000 นะครับ แล้วก็ 45 นักเรียนสังเกตไหมครับว่ามีเลข 0 อยู่ในจำนวนนี้ด้วยนะครับ เลข 0 นี้ไม่มีค่า แต่เราจำเป็นที่จะต้องใส่มันลงไปนะครับ และเลข 0 นี้อยู่ในหลักร้อย ถ้าหากว่าเราไม่ใส่เลข 0 นี้เข้าไปนะครับ เราจะไม่สามารถบอกได้ว่าจำนวนนี้คือ 123,045 นะครับ ความหมายมันก็จะผิดไปในทันที เพราะฉะนั้นศูนย์จึงมีความจำเป็น และศูนย์นี้ แม้ว่ามันจะไม่มีค่า แต่ว่ามันก็จำเป็นที่จะต้องใส่ลงไปนะครับ เขาเรียกว่าศูนย์เนี่ยทำหน้าที่เป็นตัวยึดตำแหน่งนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างตรงนี้ก็ได้นะครับจำนวนนี้ 7,026 นะครับ The hundreds place zero ในหลักร้อยเนี่ยนะครับ ก็ได้ใส่ 0 เข้าไปนะครับ ในจำนวน 7,026 นะครับ ในเรื่องต่อไปนะครับ ในหัวข้อที่ 3 ที่เรามาเรียนรู้กันในวันนี้ นั่นก็คือ การเขียนจำนวนต่างๆ ในรูปแบบการกระจาย writing numbers in expanded form นะครับ รูปแบบการกระจายก็เรียนรู้ไปแล้วนะครับ ในวิชาคณิตศาสตร์ ในวิชา Maths นี้ก็จะมาเสริมอีกนิดนึงนะครับ ก็ไม่แตกต่างกันหรอกครับ จริงๆแล้วก็เหมือนกันเลย A number can be written in expanded form นะครับ คือจำนวนเนี่ยนะครับสามารถถูกเขียนในรูปแบบการกระจาย ตัวอย่างเช่น 7,305,048 นะครับ เราก็กระจายได้ว่า 7 ล้านนะครับ plus หรือบวกกับ 300,000 นะครับ แล้วก็บวกกับ 5,000 นะครับ แล้วก็บวกกับ 200 บวกกับ 40 และบวกด้วย 8 นะครับ ในจำนวนนี้นะครับ หลักหมื่น 0 นะครับ ยึดตำแหน่งอยู่นะครับ 0 เป็น placeholder อยู่เนี่ยนะครับ เราก็จะไม่จำเป็นที่จะต้องมาเขียนในหลักหมื่นตรงนี้นะครับว่าบวก 0 เราเขียนต่อไปเลยครับจาก 300,000 แล้วก็บวกกับ 5,000 ต่อไปได้เลยนะครับ 300,000 บวกกับ 5,000 ต่อไปได้เลยนะครับ